ปีรถนะครับช่วงราคา พอๆกับ Fortuner แต่ขับดีกว่าต่างกันเยอะนะคนละ feel กันนะครับคนละ feel กันขับดีนะครับก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ปกตินะครับสำหรับเบาะแถว3พับเรียบแบบไฟฟ้า นะครับผมเองก็ สาวก Fortuner คาดหวังว่า Fortuner ในซีรีส์ต่อไปในรุ่นต่อไปใน gen ต่อไปจะได้แบบนี้นะครับดูแบบ เรียบหรูนะครับเรียบหรูดูดีเครื่องยนต์เดิมๆเกียร์เดิมๆไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาใช้งานไม่หนักวันนี้ผมก็เลยมา confirm สภาพให้ รุ่นนี้คันนี้ผมมีแค่คันเดียวนะ <laughs> ผมมีแค่คันเดียวแล้วตอนนี้นะครับในราคานี้แต่ถามว่าขยับไปเล่นดีเซลได้ไหมก็มีนะครับ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้อยู่กับ SUV ไซส์ใหญ่รถดีน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับ SUV นำเข้า ใครหลายคนเห็นหน้าก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น LC 150 นะครับ Land Cruiser Prado 150 ตัวนี้ผมเอา 2.7 TX มานำเสนอกันบ้างนะครับหลังจากที่นำเสนอตัว 3.0 D4D เครื่องยนต์ดีเซลไปหลายคันแล้วนะวันนี้เอาตัวที่ ราคาเข้าถึงจับต้องได้นะครับผ่านมา 10 ปีเต็มๆยังน่าใช้อยู่ไหมสำหรับ เครื่องยนต์ 2TR หรือว่า 2,693 cc นะครับ 2.7 เบนซินล้วนไม่ติดแก๊สนะเพราะว่าคันนี้เองถือว่ารถที่เจ้าของเดิมรักษาคงสภาพไว้ได้ดีพอสมควรคือใช้งานไม่ช้ำ นะครับเครื่องยนต์เดิมๆเกียร์เดิมๆไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาใช้งานไม่หนักวันนี้ผมก็เลยมา confirm สภาพให้ในราคาที่เข้าถึงจับต้องได้เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับเอาราคาไปก่อนสำหรับตัว 2.7 TX นะปี 2555 คันนี้ 999,000 บาทเท่านั้น นะครับ 999,000 บาทนะครับกับรถสวยน่าใช้คันนี้มา confirm สภาพกันก่อนนะครับเหนือสิ่งอื่นใดฟังก์ชัน option ราคาดีขนาดไหนก็ต้อง confirm สภาพกันก่อน ก็เหมือนที่ผมบอกไป ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับสภาพ body โครงสร้างเดิม นะแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ 2TR นะครับ 2.7 หรือว่า 2,693 cc ก็พูดตรงๆง่ายๆก็รหัสเครื่องบล็อกเครื่องที่ใช้ในรถตู้บ้านเรา นะครับที่ใช้ในรถตู้คอมพิวเตอร์บ้านเราฉะนั้นแล้วในเรื่องของความสวยความทนใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ตัวนี้ไม่เป็น2รองใครนะแล้วใช้ on-road ได้ออฟโรดได้นะครับลุยได้เรียบได้นะสบายๆนะครับ สภาพ body โครงสร้างเดิมๆนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้าที่เอามา confirm สภาพในเรื่องของ body โครงสร้างแล้วก็สเปคนะครับสเปค ก็เรียกตามรุ่นย่อยก็คือเรียกตามเลขตัวถังนะครับ TRJ 150นะครับในรหัสเลขตัวถังก็คือเรามาเรียกเป็นชื่อรุ่นย่อยเพื่อจำง่ายๆนะครับสไตล์แบบนี้คันนี้ก็จะไม่เหมือนคันก่อนนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถแบบลักษณะ part เดิมๆนะครับ part เดิมแม็กยางเดิมนะครับแม็กยางเดิมไม่มีการไปตกแต่งอะไรเป็นรถที่ ใช้คงสภาพเดิมไม่มีการตกแต่งพูดง่ายๆไม่มีการตกแต่ง ข้อดีของการซื้อรุ่นนี้เหมือนที่ผม บอกก็คือเขาเป็นรถตัวที่มีการลดสเปค ไม่ใช่ลดสเปคหรอกมันเป็นรุ่นของเขาอยู่แล้วก็คือเป็นช่วงล่างที่เป็นโช้คเป็นคอยสปริงธรรมดา ไม่ใช่ถุงลมนะครับไม่ใช่ถุงลม ฟังก์ชัน option เองก็ ไม่ได้เพิ่ม มาเยอะเหมือนกับตัว 3.0 D4D ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แต่ถามว่าเทคโนโลยีเมื่อ 10 ปีที่แล้วบ้านเขานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับกุญแจเป็น keyless push start นะครับ มี push start มี cruise control ให้นะครับมี cruise control แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เป็น full time นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ H4 full time สไตล์ของSUV off road อยู่แล้วนะครับจะไม่ใช่ part time เหมือนกับตัวที่เป็น Fortuner ณปัจจุบันในบ้านเรานะครับมีจอมีกล้องถอยมีแอร์ดิจิตอลให้ นะครับ และผมที่บอกไว้คันนี้ใช้งานไม่ช้ำนะครับใช้งานไม่ช้ำ ไมล์อยู่ 170,000นะครับ 176,523 กิโลเมตรนะครับเป็นสเปคของญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็น UK ก็จะเป็น mileage นะก็ภายในฟังก์ชันภายในตัววงตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจสีครีม นะครับ คือคันนี้ดูตัววงตัวเบาะใช้งานไม่ช้ำนะครับใช้งานไม่ช้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เป็นรถมือเดียวออกห้างมานะครับรถมือเดียวออกห้างนำเข้ามาจดทะเบียนเล่มในเล่มในมือเดียวชัดๆนะครับนะเป็นรถ ชื่อพี่ผู้หญิงเขานะครับชื่อเจเขานะภายในสวยเดิม 999,000 บาทสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้ อยากจะโดนอยากจะเอาไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นไปใช้งานออฟโรดหรือว่าใช้งาน on-road ตอนนี้ คันนี้เหมาะมากนะครับด้วยสภาพที่ถือว่าสดสำหรับรถ 10 ปีนะครับถือว่าสำหรับรถ 10 ปี 999,000 บาท เชื่อว่าคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับน่าจะอยู่ไม่นานเพราะ ในบรรดานะครับในบรรดา Land Cruiser Prado 150 เนี่ยนะครับในรหัสเครื่อง 150 ไอ้รหัสตัวถัง 150 เนี่ยตัว 2.7 TX จะเป็นตัวที่เข้าถึงจับต้องได้มากที่สุด นะครับด้วย ปีรถนะครับช่วงราคา พอๆกับ Fortuner แต่ขับดีกว่าต่างกันเยอะนะคนละ feel กันนะครับคนละ feel กันขับดีสมรถราคา4ล้านอ่ะพูดง่ายๆขับดีสมรถราคา4ล้านแต่ในตัวฟังก์ชัน option ที่ให้มาอย่างตัวเบาะแถว3เนี่ยนะครับที่เป็นพับเก็บแบบไฟฟ้าเนี่ย ก็ยังได้มานะครับก็ยังได้มาไม่ได้มีการตัดออกนะครับนี่ก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ปกตินะครับสำหรับเบาะแถว3พับเรียบแบบไฟฟ้า นะครับผมเองก็ สาวก Fortuner คาดหวังว่า Fortuner ในซีรีส์ต่อไปในรุ่นต่อไปใน gen ต่อไป จะได้แบบนี้นะครับดูแบบ เรียบหรูนะครับเรียบหรูดูดีนะครับพับแบบไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นถ้าเป็นไม่ได้ใช้งานก็จะเป็นการพับเก็บแล้วก็วางของนะครับวางของ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งของ Toyota เองเนี่ยที่วางแก้วเยอะมากนะทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ออกแบบมาเนี่ยที่วางแก้วเนี่ยสะดวกมาก นะครับ แล้วก็ power outlet มีให้ครบ จบ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่บอดี้โครงสร้างนี่สวยเดิมรักษาดีมากนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับสีอาจจะมีเก็บบ้างบางชิ้น นะครับแต่ไม่มีอาบคันนี้ไม่มีอาบนะครับ ก็ confirm สภาพให้กับ FC Land Cruiser Prado อย่างรวดเร็วเพราะว่าผมจะถ่ายวันนี้นะครับผมจะถ่ายทั้งตัว 120 150 นะให้ FC ได้ติดตามกัน เพราะว่ารถที่ คัดมาให้เนี่ยนะครับรถที่คัดมาให้สภาพไม่ต้องวัดดวงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม SUV กลุ่มรถนำเข้าเราทำขายเป็นประจำอยู่แล้วใช่แล้วคันนี้ได้มาถึงนะครับมีการ ขัดสีเก็บงานให้พร้อมใช้ฟอกวงภายในเช็คของลงของเหลวพร้อมใช้พร้อมจบแล้วใครที่อยากจะได้อยากจะโดน รุ่นนี้คันนี้ผมมีแค่คันเดียวนะ <laughs> ผมมีแค่คันเดียวแล้วตอนนี้นะครับในราคานี้แต่ถามว่าขยับไปเล่นดีเซลได้ไหมก็มีนะครับ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน สนใจตัวไหนอยากจะได้ตัวไหนก็โทรปรึกษาได้นะครับเรื่องรถ เรื่องง่ายสำหรับมงคลคาโดยเฉพาะรถกลุ่มออฟโรดโทรปรึกษาได้ที่ 084-036-9999 นะครับ 084-036-9999 นะครับฝาก อีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ Toyota Land Cruiser Prado 150 2.7 TX ปี 2555 คันนี้ในราคาเพียง 999,000 บาทเท่านั้นขอบพระคุณและสวัสดีครับ